บุญใหญ่มหากุศลมงคลแห่งปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อโตและทอดพระป่าสามัคคีครบรอบคล้ายวันมรณภาพพระครูโกศลชัยวัฒน์หลวงพ่อผลณวัดหาดอาสาตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่สิบและวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกตรงกับวันแรมเจ็ดค่ำและวันแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดมหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากองละห้าร้อยบาทรับสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบร่วมบุญได้ลุ้นโชค วันเสาร์ที่สิบมิถุนายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เย็น งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคณะตะวันแบน
ไม่รักพี่ก็ไม่ควงไม่หลงพี่ก็ไม่มา มารำเลยกับพี่ในนาลีลาแล้วไปตามเสียงกลอง เฮ้ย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  เอาที่รักจ๋าขอเสียงอีกทีแล้ว
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีพิธีถวายพระป่าสามัคคี งานในภาคกลางคืน
เฮ้ฮัชชาพรเทพพรทวีแสดงแล้วจ้า
มาแล้วจ้ะแม่ตาหวาน
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวี
ฮัชชาฮาเฮ ลิเกเล่นดีพรเทพพลทวีสิงห์บุรีไทยบางระจัน รวบรวมดารารวนผู้เชี่ยวชาญเชิญครับทุกท่านพิสูจน์ผลงานมาเชียร์มาชม พรเทพพลทวีความดีอุดมสร้างเกียรตินิยมโชว์ผลงานมานานนับปี จบเจนวาทานาตะดนตรีไพรบุรีเชิญชมเล่นไม่เป็นพิษภัย
ชมการประกวดธิดาจำแลงธิดาท่าควาย
And I grew strong, and I learned how to get along.
I saw your back woo, from outer space. I just walk in.
วันที่ สิบ และ สิบเอ็ด มิถุนายน ร่วมชมและร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน หาดอาสาคัพ ณ สนามโรงเรียนวัดหาดอาสา สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลหาดอาสา ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระอธิการพรประสิทธิ์จันทโสพโน เจ้าอาวาสวัดหาดอาสา ประธานฝ่ายฆราวาสอาจารย์สิริพรแพรคลาย พร้อมครอบครัวไวยาวัจกร คณะกรรมการวัดชาวบ้านวัดหาดอาสาทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดอย่าเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันเสาร์ที่ สิบ และวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อโตและทอดพระป่าสามัคคีครบรอบคล้ายวันมรณภาพพระครูโกศลชัยวัฒน์หลวงพ่อผลณวัดหาดอาสาตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่า เสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกัน วางเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไรคู่ช้ำชีวีตั้งใจ คอยวันที่คนรักมาพาเราเที่ยวงานแล้วก็ผ่านวันงานด้วยน้ำตา บ้านเรามีแต่สาวชาวทุ่งไร้กลิ่นน้ำปรุงมีแต่กลิ่นมา